ว่ามันมีทั้งหมดกี่นิกายกันแน่แล้วเขาสอนให้สามัคคีกันไหม
อ๋อ คือ มัน คือถ้าเกิดสมมติว่าหนูก็เอาพูดตรงๆนะว่าเขาบอกว่ามีทั้งหมด70กว่าสาย10กว่าสายแต่มีเพียงสายเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้าสวรรค์
ฮะ
คือ มุสลิมแบ่งเป็น70กว่าสายแต่ว่ามีสายเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้าสวรรค์เขาก็เลยเหมือนต้องตีกันว่าสายใครกันแน่คือสายที่ถูกอันนี้คือหนูเรียนรู้มาก่อนที่ว่า จะออกจากศาสนาอิสลามนะคะแต่ตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างก็ไม่รู้แต่ถ้าถามว่านิกายมีทั้งหมดกี่นิกาย จริงแล้วมีเพียงแค่2นิกายเท่านั้นคือชีอะห์กับซุนนีชีอะห์กับซุนนี
แล้ววะฮาบีอ่ะ
ส่วนมุสลิมที่มีความเป็นสุด วะฮาบีเป็นส่วนหนึ่งของซุนนี เป็นแบบย่อยลงมาอีก
อ๋อโอเค แต่แตกออกมาเป็นอีกอันหนึ่ง
ย่อยลงมาอีกอย่างของมันตอนแรก หนูไม่เคยได้ยินคำว่าวะฮาบีเลยนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยหนูได้ยินแค่ว่า ซุนนีเนี่ยมันจะแตกย่อยออกมา4มัสฮับ4มัสฮับก็คือมัสฮับฮานาฟีชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีก็คือสี่มัสฮับของหนูเนี่ยจะเป็นฮานาฟีก็คือมาจากปากีอัฟกันก็คืออิหม่ามฮานาฟีส่วนทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย หรือเป็นอินโดมาเลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นมัสฮับ ชาฟีอี เขาก็จะเป็นคนละมัสฮับกันแต่ว่าถามว่านิกายอะไรก็นิกายซุนนีเหมือนกัน จะมาจากซาอุหนูก็ไม่เข้าใจว่ามันประมาณไหนคืออาจจะเป็นแบบคณะใหม่หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ว่าวะฮาบีกับคณะใหม่อาจจะเหมือนกันหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้
อืม
เพราะหนูก็ไม่ได้ศึกษาลึกอะไรขนาดนั้น
แล้วที่หนูบอกว่า
ค่ะ
จาก70กว่าเนี่ยแล้วไปมาเหลืออยู่แค่หนึ่งเองที่จะได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยมันอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานไหมหรือว่าอยู่ในซูเราะห์หรืออยู่ในอะไร
ในหะดีษค่ะ
หะดีษใช่ไหมอ๋อ
คืออยู่ ในหะดีษว่า70กว่าสาย ใช่แล้วก็มีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นที่แบบจะได้เข้าสวรรค์ เขาก็เลยเหมือนแบบต้องเถียงกันว่าเอ้ยของเธอถูก ของฉันผิดอะไรก็ไม่รู้แบบมันคือตอนช่วงที่หนูศึกษาอิสลามช่วงที่แบบ หนูเริ่มอ่านแบบเปิดอะคัมภีร์ตอนที่ช่วงอ่านตอนช่วงมหาลัยเนี่ยมันก็จะมีแบบช่อง YouTube ของ ผู้นำอิสลามหลายๆคนอะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบทะเลาะกันเอง
อืม
ทะเลาะกันแบบอารมณ์แบบแรงเลยแหละว่าแบบเอ้ยใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมางุ่นงิ่งกันแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะสามัคคีกันแล้วก็ได้เพราะว่าเป้าหมายของเขาก็คือจะยึดประเทศไทยเขาอาจจะสามัคคีกัน
อืม
ค่ะ
คือ
แต่ว่าเมื่อก่อนนะไม่ใช่เมื่อก่อนนะตีกันแบบโอ้โห
ยึด คือที่จะยึดประเทศไทยก็คือคงสามัคคีกันชั่วคราวมั้งผมพี่ว่านะ ใช่ไหมคือเพื่อให้แผนการนี้ยึดสำเร็จก่อน แล้วค่อยมาตีกันเองทีหลัง
<laughs> ยึดเสร็จก็ต้องไป แบ่งกันอีกว่าใครจะแบบเป็น ผู้นำ
พี่ก็งงเลยเนี่ยคนไทยพุทธงง พวกเรากลายเป็นเหยื่อไปหมดแล้วเนี่ย เออ
<laughs>
<laughs>